คนที่มองไม่เห็นคุณค่าของคุณนะคะ มองข้ามคุณไป มองคุณอย่างดูถูกเนี่ย เขาจะเป็นอย่างไรได้รับกรรมอย่างไรนะคะ มาดูกันค่ะ ไพ่8ไม้เท้าหัวกลับนะคะ เขาจะตั้งใจทำงานให้ตัวเขาเจริญก้าวหน้าค่ะ มุ่งทำแต่งานและมีความทะเยอทะยานสูงมากนะคะ มองข้ามไปเลยตั้งใจทำงานเลยค่ะ ไพ่6เหรียญหัวกลับเขาจะพยายามเอาเงินมาใช้หนี้นะคะ เขาเป็นคนที่มีหนี้สินค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วก็ใบต่อมานะคะ ไพ่อัศวินถือเหรียญค่ะ เขาก็จะมีเงินมีทองนะคะ ร่ำรวยขึ้นมา ไพ่ Temperance นะคะ ชีวิตเขาจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี เขาจะทำบุญกรวดน้ำด้วยนะคะ เหมือนจะดีไปหมดเลยนะคะเนี่ย ไพ่เดทค่ะ แต่สุดท้ายก็เป็นไพ่เดท คือเขาจะตายแบบว่าไม่ค่อยดีค่ะ ตายแบบเฉียบพลัน อายุยังไม่มากนักนะคะ ยังไม่ถึง 70 เลยนะคะ ไม่เกิน 60 ก็ไปแล้วค่ะ คือไปแบบปัจจุบันทันด่วนอยู่ๆก็ไป แล้วก็ไปแบบไม่ค่อยดีด้วยจบไม่ค่อยดีนะคะ เดทหัวตั้งด้วยพลังมาเต็มๆเลย เพราะว่าการที่เขามองข้ามคุณเนี่ย เขามองโอกาสดีๆ ที่จะเกิดขึ้นกับเขาเนี่ยหายไปค่ะ แล้วเขาก็ทำให้คุณรู้สึกคับข้องใจรู้สึกเสียใจที่โดนมองข้ามโดนดูถูกด้วย แล้วเขาไม่ได้ทำกับคุณคนเดียวเขาทำกับหลายคน มันเป็นแรงกรรมที่ทำกับหลายๆคนนะคะทำให้เขาเป็นคนอายุสั้นนะคะ ถ้าคุณคิดว่าพลังงานนี้เป็นเรื่องราวของคุณ จะเกิดขึ้นกับคุณจริงๆนะคะ ให้คุณพิมพ์น้อมรับคำทำนายค่ะ และถ้าคุณสงสารและเห็นใจคนที่น่าสงสารอย่างเขานะคะ ให้คุณพิมพ์อโหสิกรรมค่ะ และแผ่เมตตาให้เขาไปนะคะ และถ้ากดใจกดติดตามอาจารย์อาจารย์จะขอบพระคุณอย่างมากค่ะ ให้คุณแชร์ไปยังคนที่มีพลังงานใกล้เคียงกับคุณนะคะ และถ้ากดใจกดติดตามอาจารย์อาจารย์ขอให้คุณเนี่ยมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ รุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆ ทุกภพทุกชาติไปเลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ